วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาคุยเรื่องของงานวิจัย paper นะครับวันนี้ผมหยิบ paper งานวิจัยมาฝากของท่านฝากคุยกับท่าน หลายประเด็นเลยทีเดียวนะครับ ประเด็นเอกประเด็นหลักของวันนี้ก็คือเรื่องของคปอ.นะครับที่เกิดที่ผม ใส่ไว้ที่เป็น heading นะครับเรื่องของคปอ.แล้วก็บทบาทของการลด การเกิดอุบัติเหตุการทำงานนะครับ paper ฉบับแรกเนี่ย ผมหยิบมาจากวารสาร วิชาการ อุตสาหกรรมการศึกษา นะครับมกราคมถึงมิถุนายน 2552 แล้วก็มีที่ผมคัดมาจาก paper อื่นๆอีกสัก 2-3 paper นะครับเพื่อเสริมความรู้ให้กับท่านนะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวจป.ทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูคอนเทนต์กันนะครับ ผมเสกสรร ปรีจิตต์ครับเป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษา เรื่องความปลอดภัยในการทำงานครับผม อย่างที่เกริ่นไว้นะครับวันนี้เราหยิบ paper งานวิจัยมาคุยเพื่อเสริมสร้างความรู้นะครับให้จป.เรากว้างขวางมีความรู้กว้างขวางมากขึ้นนะครับ วันนี้ผม หยิบงานวิจัยจากวารสารวิชาการอุตสาหกรรมการศึกษานะครับงานวิจัยชื่อว่าการบริหารงานคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน กับการป้องกันและลดอุบัติเหตุในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยขออนุญาตอ่านจาก paper นะครับเดี๋ยวชื่อเขาผิดนะครับ เป็น paper เป็นงานวิจัยของคุณสมนึก สุภาจันทรสุข มี3ท่านนะครับแล้วก็ท่านที่2คือ คุณธีรพลเทพหัสดิน ณ อยุธยาและก็ท่านที่3คือคุณสมเดช เฉยใสนะครับ สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับอันนี้ บทความนี้ตั้งแต่ปี 2552 นะครับ นานพอสมควรนะครับแต่ว่าผมมองว่า เนื้อหาข้างในเนี่ยยังคงมีประโยชน์นะครับในปัจจุบันอยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นงานวิจัยนะครับ จะสรุปผลอยู่บนข้อเท็จจริงข้อมูลที่ได้มา ซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ย เป็นการ ศึกษาในรูปแบบที่เป็นแบบสอบถาม นะครับแล้วก็ สอบถามไปกับจป.ระดับต่างๆในองค์กรนะครับทั้งหัวหน้างานบริหารจป.วิชาชีพ แล้วก็ คณะกรรมการความปลอดภัยทั้งตัวแทนลูกจ้างแล้วก็ตัวแทนนายจ้างนะครับซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับ 1,200 คนขึ้นไปเลยนะครับ 16 โรงงาน แล้วก็ 8 โรงงานนี่เป็นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์และก็คอมพิวเตอร์นะครับ ที่ต้องบอก background อย่างนี้เพราะว่า ผลการวิจัยเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยข้อมูลไงทีนี้เราถ้าไม่รู้ background มาก่อนเนี่ย เราอาจจะไปเปรียบเทียบกับโรงงานเรา ซึ่งมันจะคนละบริบทกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเปรียบเทียบเรื่องพวกนี้เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็ฟังได้นะครับ ฟังได้แล้วก็เอาไปคิดว่าจะประยุกต์ยังไง นะครับ ข้อมูลตรงไหนที่น่าจะมีประโยชน์แล้วลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ท่านเผชิญอยู่ก็เป็นได้เนาะเพราะว่ามันอาจจะคนละอุตสาหกรรมกัน อาจจะคนละไซส์กันอะไรเงี้ยคนละจังหวัดกัน คนละภาคกัน พฤติกรรมของคนก็แตกต่างกันนะครับ การศึกษาวิจัยนี้ก็เป็นการมุ่งศึกษาเรื่องของหน้าที่คปอ.ตามกฎหมายนะครับว่าได้ทำตามหน้าที่คปอ.ไหม แล้วก็คปอ.เนี่ยมีส่วนในการช่วยลดอุบัติเหตุไหมนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปสู่ผลสรุปของงานวิจัยเลยดีกว่านะครับ เพื่อประหยัดเวลาท่านนะครับ สรุปนะครับ โรงงานขนาดใหญ่ที่ศึกษาเนี่ยก็พบว่าคปอ.เนี่ยทำหน้าที่ครบถ้วนตามกฎหมาย นะครับ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องนะครับ แล้วก็ มีความโดดเด่นอยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องของการ กำหนดกฎระเบียบ standard เรื่องความปลอดภัย อันนี้คปอ.เนี่ยทำได้ดีนะครับ ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เราศึกษานะครับ แล้วก็มีการรายงานประจำปี อุปสรรคปัญหาข้อเสนอแนะ management review ครับประจำปีด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่นายจ้างมอบหมายด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำได้ดี อีกอันหนึ่งที่ผลงานของคปอ.ทำได้ดีก็คือเรื่องของการรับข้อร้องเรียน เกี่ยวกับด้าน Health and Safety เนี่ย นะครับ จากพนักงานแล้วก็ส่วนราชการด้วยนะ จากพนักงานในมุมมองอันนี้มุมมองส่วนความคิดส่วนตัวนะว่าของผมเองนะว่า เท่าที่เคยทำงานกับคปอ.มาเนี่ยคปอ.จะเป็นทวิภาคีเนาะ มีทั้งตัวแทนฝ่ายนายจ้างลูกจ้างนะครับ ซึ่ง มันใกล้ชิดกับพนักงานมากกว่าตัวจปวิชาชีพเองด้วย แล้วก็มากกว่าตัวจปหัวหน้างานด้วยนะ คือเขาไว้ใจอ่ะเขาไว้ใจคปอ.มีเรื่องอะไรเขาก็จะบอกคปอ.แล้วก็เวลาขึ้นมาประชุมคปอ.ก็จะโยนเรื่องเหล่านี้เข้าที่ประชุม แล้วมันก็จะถูกติดตามอย่างเป็นระบบนะครับ อันนี้ก็เห็นด้วย ว่าตัวเองเนี่ยก็มีประสบการณ์คล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน คิดว่าไม่น่าจะเป็นเฉพาะโรงงานใหญ่นะ โรงงานเล็กๆที่ผมเคยทำเคยเป็นจปวิชาชีพมาในระดับหลักร้อยไม่ถึงพันเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือ มีความใกล้ชิดกับพนักงานมาก เพราะนั้นจะเป็นช่องทางที่พนักงานจะแจ้งเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับ ในเรื่องของ Safety and Health นะในเรื่องของ Safety and Health นะครับ จริงๆเวลาทำงานจริงๆเขาก็แจ้งทุกเรื่องนะ <laughs> ไม่ได้เป็นเฉพาะเรื่อง Safety and Health นะครับ อันนี้เอางานวิจัยก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุเนี่ย จะไม่ได้มีประสิทธิผลสูง นะครับจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับระดับกลางๆถ้าเป็นประเด็นเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุนะคปอ.เขาจะโฟกัสไปที่ อุบัติเหตุที่มันรุนแรงของแต่ละหน่วยงานเนี่ย อันตรายอะไรที่มันรุนแรงของแต่ละหน่วยงานเนี่ยโอเคคปอ.เขามองเห็น แต่ว่าเขาจะมองไม่เห็นไอ้ส่วนย่อยๆอื่นๆนะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้างานแล้วก็จป.วิชาชีพจะต้องไปทำการชี้บ่งอันตรายเนาะแล้วก็ไปประเมินอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คปอ.เองก็ ให้ความสนใจในเรื่องของการตรวจสุขภาพพนักงานด้วยนะครับแม้จะไม่โดดเด่นมากแต่ว่าก็ให้ความสนใจนะครับ เป็นเพราะว่าพนักงาน ตัวแทนลูกจ้างเองก็คือเขาจะต้องเข้าไปตรวจใช่ไหมเขาก็คงอยากจะรู้เรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงประเด็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับนอกจากผลงานที่ทำได้ดีแล้วในเรื่องของแรงสนับสนุนจากนายจ้างต่อการทำงานคปอ.เนี่ยนะครับ คือนายจ้างให้การสนับสนุนเรื่องอะไรที่สนับสนุนดีและโดดเด่นที่สุดเลย เรื่องของการประกาศใช้นโยบายกฎระเบียบ อันนี้นายจ้างสนับสนุนเต็มที่เลยให้คปอ.เนี่ยช่วยเต็มที่เลยว่าเอ้ยเราจะต้องเคร่งครัดเรื่องกฎระเบียบเรื่องนโยบายความปลอดภัยนะ แล้วก็สนับสนุนเรื่องที่2ที่นายจ้างสนับสนุนคือสนับสนุนเรื่องของบุคลากร จะต้องได้ บุคลากรเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะครับ สนับสนุนเลยทั้งคปอ.เองทั้งจป.ระดับต่างๆเองอันนี้นายจ้างสนับสนุน เพราะว่าสองเรื่องนี้จะส่งผลต่อหน้างาน ก็คือมันจะทำให้คน ที่คุมหน้างานก็คือจป.หัวหน้างานเนี่ย แล้วก็มีกฎระเบียบที่เคร่งครัดมีคนคุมเนี่ย มีอุปกรณ์ safety โน่นนี่นั่นใส่เข้าไปมันจะทำให้การลดอุบัติเหตุเนี่ย มันได้ผลดีอย่างเงี้ยนะครับก็เลยให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องที่ติดขัดมีปัญหานะครับ จะเรียกว่ามีปัญหาก็ไม่ใช่เพราะว่าในงานวิจัยบอกว่า ได้รับแรงสนับสนุนปานกลาง จากนายจ้าง ปานกลางก็คือแรงสนับสนุน เรื่องของงบประมาณ อาจจะไม่สูงเวอร์จัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็มีให้นะครับงบประมาณมีให้ นะครับมีให้ตามสมควรนั่นแหละนะครับแล้วก็ มันก็จะส่งผลต่อเรื่องที่ 2 ที่มีแรงสนับสนุนปานกลางคือการพัฒนาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือให้มันถูกต้องเหมาะสมปลอดภัย engineering control นะฮะ ซึ่งมันก็ไปผูกกับนโยบายไปผูกกับงบประมาณเรื่องพวกนี้นะครับมันต้องใช้งบประมาณเยอะอันนี้ก็เข้าใจคิดว่าไม่ใช่เฉพาะปัญหาไม่น่าจะใช่เฉพาะโรงงานขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณเนี่ยเรื่องทรัพยากร นะครับดังนั้นอะไรที่มันไม่ต้องใช้ทรัพยากรมากไม่ใช้ คนมากแล้วได้ผลเนี่ยยิงตรงแม่นไม่ต้องกวาดมากเนี่ย นายจ้างชอบอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นปัญหาคล้ายๆกัน โอเคนี่เป็นภาพรวมของงานวิจัย นะครับที่ผมเอามาฝากท่านในเรื่องของคปอ. ทีนี้ในมุมมองของทางผมเองแล้วกันเนาะในมุมมองของทางผมเองเนี่ย ก็คิดว่า คล้ายๆกันที่ทำงานที่ผ่านมาคล้ายๆกันคือนายจ้างก็สนับสนุนให้คปอ.ทำงานนั่นแหละ เพียงแต่ว่าก็จะติดปัญหาเรื่องนโยบายเรื่องงบประมาณนั่นแหละนะครับ ส่วนเรื่องของการโฟกัสเนี่ยการทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ ประสิทธิผลนะเนาะส่วนใหญ่พนักงานก็จะเห็นคปอ.เนี่ยใกล้ชิดมากกว่าหัวหน้างานอีกใกล้ชิดมากกว่าจป.วิชาชีพอีก อันนี้ก็คิดว่าน่าจะตรงกันนะครับ อะไรที่เราควร ไปเสริม สำหรับคปอ.นะอันนี้มุมมองความคิดของผมเองนะ ส่วนที่น่าจะเสริมก็คือ เรา คือในความคิดของผมเองเนี่ยผมมองว่าคปอ.เนี่ยเป็น center ของจุดเชื่อมโยงของการทำงานเรื่อง safety เลยคปอ.เนี่ยเป็นทวิภาคีซึ่งกฎหมายให้อำนาจหน้าที่มา จริงๆแล้วเหนือนายจ้างอีก เหนือนายจ้างอีกมติคปอ.เนี่ยอยู่เหนือนายจ้าง อย่างเช่น หน้าที่ของจป.บริหารเนี่ยบอกว่าใน4ข้อเนี่ยบอกว่าข้อ2เนี่ยบอกว่าจป.บริหารมีหน้าที่ในการ เสนอแผนงาน ต่อนายจ้าง มาดูหน้าที่คปอ.คปอ.มีหน้าที่ในการพิจารณาแผนงาน แล้วนำเสนอต่อนายจ้างแผนงานเรื่อง safety ดังนั้นในการทำงานเนี่ยจป.บริหารจะต้องเอาแผนงานของตัวเองเนี่ย เข้าสู่มติที่ประชุมของคปอ.ให้คปอ.เห็นชอบ กับแผนงานเหล่านั้นจึงเด้งไปหานายจ้าง เมื่อมีมติเห็นชอบแล้วจะแก้ไม่แก้ยังไง ก็ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ส่งไปให้นายจ้างนายจ้างถึงเซ็น ดังนั้นคปอ.นี่จะเป็น center ในการทำงานไม่ว่าจะเรื่องนโยบายเรื่องแผนงานการติดตามงานต่างๆต้องผ่านคปอ.นะครับ ดังนั้นคปอ.เนี่ย คิดว่าถ้าเกิดว่าบริษัทไหนมีคปอ.เนี่ยควรจะต้องใช้ศักยภาพของคปอ.ให้เต็มที่ต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ของคปอ.แล้วก็จป.ระดับต่างๆเนี่ยก็ต้องเข้า เขาเรียกเข้าหาคปอ.นะครับ เพราะว่าอำนาจตรงเนี้ยทางกฎหมายเนี่ยค่อนข้างที่จะ ให้ power มาเยอะเพื่อที่จะนำเสนอกลั่นกรองพิจารณาเรื่องต่างๆแล้วก็เสนอนายจ้าง นายจ้างมีสิทธิ์เห็นต่างจากคปอ.ไหม มีฮะ มีครับแต่ต้องมีด้วยเหตุผลต้องชอบด้วยกฎหมายด้วย ถ้านายจ้างเห็นต่างจากคปอ.คปอ.มีมติให้ทำแล้วพิจารณาแล้วเนี่ยนายจ้างไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็ต้องไปชี้แจงกับสวัสดิการคุ้มครองแรงงานว่าทำไมถึงไม่เห็นด้วย ต้องไปชี้แจงเองนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นคปอ.ค่อนข้างจะมีความสำคัญในเรื่องของการทำงาน เรื่องความปลอดภัยในการทำงาน นะครับอันนี้คือมุมมองและก็ประสบการณ์ที่ทำงานที่ผ่านมานะครับอีกนิดนึงก่อนจะจบเนี่ยงานวิจัยพอดีมันมีงานวิจัยลิงก์งานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ย ผมก็เลยสรุปมาให้ท่านเผื่อว่าท่านจะเอาไปใช้ด้วยนะครับ มันมีกรณีงานวิจัยของโรงงานทอกระสอบเนี่ยปี 35นะครับ เขาศึกษาว่าความรู้เนี่ยส่งผลความรู้ของพนักงานส่งผลต่อการปฏิบัติงานในการป้องกันอันตรายของพนักงานไหม พฤติกรรมในการทำงานและป้องกันอันตรายตัวเองมีไหมปรากฏว่า สรุปผลการวิจัยของเขาก็คือความรู้ในส่งผล ต่อการปฏิบัติตนในการป้องกันอันตรายของพนักงานครับ และก็การรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้านความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นภายในบริษัทเองภายนอกเองเนี่ยถ้าพนักงานรับรู้คนงานรับรู้ข่าวสารเรื่องความปลอดภัยเรื่อง safety พวกนี้นะครับ มันจะไปมีอิทธิพลต่อองค์ความรู้ในเรื่องของการป้องกันอันตรายของพนักงานอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ดังนั้นไอตัวประเด็นตรงนี้ก็คือเราต้องกลับมานั่งคิดว่าเอ๊ะ ช่องทางการสื่อสารการให้ความรู้ การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเนี่ย ที่เราให้พนักงานเนี่ยมีมากพอไหมและเข้าถึงพนักงานไหม เพราะว่าถ้ามันเข้าถึงแล้วมันดีมันมากพอเนี่ยมันโอเคมันตรงเป้าตรงจุดเนี่ยมันจะทำให้ ส่งผลต่ออิทธิพลต่อ การปฏิบัติงานพนักงาน ให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการป้องกันอันตรายมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงงานวิจัยอันนี้ก็เสริมเข้ามาหน่อยหนึ่งสำหรับโรงงานที่ทำกิจกรรม5ส นะครับ ปี 35 เหมือนกันงานวิจัยของคุณภูสิทธิ์เกียรติคุณนะครับก็เป็นการทดสอบก่อนหลังนะครับ ก็มี factor เรื่องของการทำกิจกรรม5สกับการอบรม safety เขาทำ2อย่างนะกิจกรรม5สแล้วก็อบรม safety ทดสอบก่อนหลังนะครับเปรียบเทียบกัน ปรากฏว่า หลังจากทำกิจกรรม5สแล้วก็ให้การอบรมเรื่องความปลอดภัยเนี่ย อัตราของการลดอุบัติเหตุเนี่ย อุบัติเหตุมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ เพราะฉะนั้น กิจกรรม5สแล้วก็การอบรมเรื่องความปลอดภัยเนี่ยลดอุบัติเหตุได้ประมาณนั้นแหละนี่คือสิ่งที่เขาบอกนะครับ สิ่งที่เขาบอกในงานวิจัยนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงปี 42 ของงานวิจัยของคุณรัตนวรรณ ศรีทองเสถียรนะครับ เรื่องของการอบรมการใช้ PPE อันนี้ก็ ทดสอบก่อนหลัง อบรมการใช้ PPE กับกลุ่มที่ไม่อบรมเปรียบเทียบกันนะครับ กลุ่มอบรมกับกลุ่มไม่อบรมไม่ใช่ก่อนหลังนะผมพูดผิด กลุ่มอบรมการใช้ PPE เนี่ยพบว่าจะมีพฤติกรรมด้าน Safety ที่ดีกว่ากลุ่มที่ไม่เคยอบอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ บอกเรามันกำลังจะบอกเราว่าเอ้ยเราอบรมพนักงานทำไมเราต้องอบรมเรื่องความปลอดภัยให้กับพนักงาน เพราะว่าเราต้องการให้พนักงานมีพฤติกรรมมี unsafe เขาเรียกมี standard practice นะครับให้ทิ้ง unsafe act ไป นะครับไม่ปฏิบัติตนอยู่บนความเสี่ยง มันก็จะส่งผลต่อความปลอดภัยของตัวพนักงานโดยตรงนะครับ จบครับงานวิจัยที่เอามารีวิวให้ท่านดูวันนี้ ก็ โอ้โหกินเวลาพอสมควรนะครับ 16-17 นาที ขอบคุณที่อยู่กับเรานะครับติดตามเราได้ในแฟนเพจ Facebook จป.มือโปรแล้วก็ ดาวน์โหลด Safety Update Application ได้นะครับใน Google Play แล้ววันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากวันนี้ผมเสกสรรค์ ปรีจิตต์ครับลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ